ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทร์อินเวอร์เตอร์ SUOER รุ่น 600 VA นะครับ ตัวนี้ของลูกค้าจากจังหวัดน่าน อาการของตัวเครื่องก็คือ error ไม่ run นะครับ error ไม่ run เบื้องต้นผม งัดตัวฟิวส์ออกมาตรวจเช็คนี่นะครับฟิวส์ขาดนะครับ อาการนี้ ก็น่าจะมี MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตนะครับ ถึงฟิวส์ขาดนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาแกะตรวจเช็คกันนะครับ มาดูสภาพภายในตัวเครื่องนะ โอ้โห ทั้งฝุ่น ทั้งหยักไย่ทั้งตัวแมงมุม ทั้งไข่ เปลือกไข่ ซากเปลือกไข่จิ้งจกนะครับ แล้วก็มีตัวแมงมุม เป็นๆอยู่ตัวหนึ่งด้วย เมื่อกี้เห็นเดินแวบๆอยู่ ไม่รู้ไปแอบตรงส่วนไหนแล้ว อันนี้นะฮะ เป็นต้นเหตุนะครับ ที่ทำให้เครื่องมีปัญหาเนาะ พวกนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยมีทั้งเนี่ยตัวแมงมุมที่ตายแล้วนะเนี่ยเพียบเลย นี่นะฮะ ตัวแมลง นี่ขี้จิ้งจก อันนี้เปลือกไข่จิ้งจกนะครับ อันนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้ MOSFET ช็อต นะฮะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ MOSFET ช็อตนะครับ เวลาลูกค้าใช้งานเนี่ยลูกค้าต้องถอดออกมาทำความสะอาดบ้าง ถอดออกมาเป่าฝุ่นบ้างเนาะ นะฮะ มันมีแมงมุมตัวเป็นๆสีดำๆเมื่อกี้เดินไปไหน แล้วไม่รู้เนี่ยมีเศษซากมดด้วยนะครับ อันนี้เป็นต้นเหตุเลยนะครับ ที่ทำให้ MOSFET ช็อต MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตเนี่ยมันมีอะไรเอ่ย หยักย่ายนะครับ ไปนู่นแล้วแมงมุมเดินหนีไปนู่นแล้ว นี่ เดินออกจากเครื่องเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยว จับกลับ ก็เนี่ยนะฮะ แมลงพวกนี้นะครับทำให้เครื่องมีปัญหา ลูกค้าใช้งานก็หมั่นถอดออกมา ทำความสะอาดหน่อยนึงนะครับ มาเป่าฝุ่นหน่อยนึง ส่วน MOSFET ช็อตกี่ตัวอันนี้ยังไม่ได้เช็คนะ อันนี้ให้ดูก่อนว่า มันเป็นสาเหตุนี้เป็นต้นเหตุ ที่ทำให้เครื่องช็อตเนาะนะครับ จริงๆแล้วภายนอกตัวเครื่องเนี่ยตอนเครื่องมาถึงผมเนี่ยก็มีนะทั้งหยากไย่ทั้งฝุ่นนะครับ ก็ รบกวนลูกค้านะทุกท่านเลย นะครับ ที่จะส่งเครื่องมาซ่อม ภายนอกรบกวนทำความสะอาดให้ผมหน่อยหนึ่งก่อนที่จะแพ็คใส่กล่องส่งมาเนาะ นะครับ ในกรณีของเครื่องนี้ก็มาก็มีฝุ่นมีหยากไย่ เต็มเลยเหมือนกัน ผมเอาไปเป่ามาก่อนก่อนที่จะมา ถอดก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนาะเพราะว่ามันเอามาวางบนโต๊ะซ่อมมันก็จะเลอะฝุ่นเนาะนะครับยังไงรบกวนด้วยนะครับ ลูกค้าทุกท่านเลยนะ ที่ติดต่อส่งงานมาซ่อมนะครับ ภายนอก อันก่อนที่จะแพ็คมารบกวนถ้า มีเครื่องเป่าลมก็เป่าหน่อยนึง ถ้าไม่มีเครื่องเป่าลมก็ใช้แปรงใช้ผ้าทำความสะอาดให้ผมหน่อยนึงนะก่อนที่จะแพ็คส่งมานะครับ ขอความร่วมมือหน่อยนึง ก็โอเค อันนี้เดี๋ยวผมนำไปจัดการก่อนกับพวก ซาก ตัวแมลงฝุ่นพวกนี้เนาะนะฮะ เดี๋ยวเอาไปจัดการก่อนนะครับ ก่อนที่จะตรวจเช็คว่ามี MOSFET ช็อตกี่ตัวนะครับ ครับก็ เอาไปทำความสะอาดเป่าฝุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำตัวเครื่องมาตรวจเช็ค พบว่ามี MOSFET ช็อตอยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัว Zener Diode ช็อต 1 ตัวนะครับ นี่นะตำแหน่งนี้แล้วก็ตำแหน่งนี้ นี่นะอันนี้เป็น MOSFET ที่ถอดออกมานะฮะที่เสียหาย Zener Diode นะครับ อันนี้ฟิวส์ขาดเนาะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยน อุปกรณ์ตัวที่ช็อตเสียหายนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวใหม่ แล้วเดี๋ยวมาลองเช็คเครื่องกัน ครับก็จัดการเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ นะครับ แล้วก็ Zener Diode เสร็จเรียบร้อยนะครับ จ่ายไฟ AC เข้าที่ตัวเครื่องนะครับ เครื่องไม่ช็อตแล้ว วัดสัญญาณที่ MOSFET นะครับ ทั้ง 4 ตัวแล้ว สัญญาณก็เป็นสัญญาณ สี่เหลี่ยม ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ปกติทั้ง 4 ตัว ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ run เบื้องต้นดูนะครับ โดยการจ่ายไฟ DC ที่ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ นะครับ ดูว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ไอไฟ stop ดวงสีแดงไม่ติดเนาะเดี๋ยวแต่ไฟเขียว run แล้วนะ ไฟสีแดงไม่ติดไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร โอ้ขามันเป็นสนิม หลอดมันอาจจะเสียเนาะ เดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีหนึ่งหลอดสีแดงไม่ติด ตอนนี้เครื่องรันแล้วนะครับ ดูการผลิตไฟนะต้องได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์ สูงสุดอยู่ที่102 วัตต์นะครับเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง100 วัตต์ โอเคนะครับตัวเครื่อง ผลิตไฟออกมาได้ปกตินะครับ ผม limit กระแสไว้3 แอมป์จะได้อยู่ประมาณนี้ราวๆ100 วัตต์นะฮะปกติ ครับก็ เดี๋ยว test ที่กำลังวัตต์สูงๆอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวผมใส่แผ่นไอตัวแผ่นเหล็กประกับยึด MOSFET ก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวใส่แล้วค่อย test กำลังวัตต์สูงๆเดี๋ยวตรวจเช็คหลอดไฟสีแดงด้วยว่าเพราะอะไรถึงมันไม่ติดนะครับ ครับก็ใส่แผ่นเหล็กยึด ประกับยึด MOSFET เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ที่แก้ไขเพิ่มเติมให้ก็จะมีตัวพัดลมนะพัดลมมันมีอาการเริ่มฝืดนะครับ ก็จัดการ ถอดออกมาหยอดน้ำมันให้ทั้ง2ตัวเลยนะฮะหยอดให้ทั้ง2ตัวแล้วก็พันเก็บสายพัดลมให้นะครับ หลอดไฟสีแดงที่มันไม่ติดนะครับตอนนี้ติดแล้ว ที่มันไม่ติดในตอนแรกเพราะว่าจุดบัดกรี ที่ขามันตะกั่วมันร่อนนะครับตอนนี้จัดการบัดกรีให้ใหม่ก็โอเคติดปกติแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ผมจะใช้กระแส ในการ test นะทางฝั่ง DC อยู่ที่14 แอมป์ นะครับกำลังวัตต์ทางฝั่ง AC จะต้องได้อยู่ราวๆ430 ถึง 450 วัตต์จะอยู่ในช่วงนี้นะครับถ้าอยู่ในช่วงนี้แสดงว่าตัว กริดไททำงานได้ปกตินะครับ ทดลอง รันดู เดี๋ยวดูพัดลมก่อนเนาะพัดลม ทำงานได้ปกติไหม โอเคพัดลมหมุนปกติทั้งสองตัวเงียบไม่มีเสียงดังนะครับอันนี้ผมหยอดน้ำมันให้เรียบร้อยแล้ว โอเค นะฮะทีนี้ดูกำลังวัตต์นะครับ ต้องอยู่ในช่วงราวๆ430 ถึง 450 นะครับที่กระแส 14 แอมป์ต้องได้ราวๆนี้ เดี๋ยวดูว่าจะได้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ 400 441อาจจะอยู่ประมาณนี้ 430 ถึง 450 ได้อยู่ สูงสุดอยู่ที่ 447 วัตต์นะฮะ 447 วัตต์สูงสุดนะครับ ก็อยู่ในช่วงการทำงานที่ปกตินะฮะ โอเคนะครับ ก็ ผมกดเดี๋ยวนะขออภัยจะกดตัดกระแส ไปกดตัดไฟ โอเค ก็ กริดไทตัวนี้นะครับอาการ error ไม่รันนะฮะ สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตนะฮะ2ตัว ฟิวขาดมี Zener ไดโอดเสีย1ตัวนะครับต้นเหตุมาจาก พวกตัวแมลงมันเข้าไปเนาะ มีมดนะฮะเท่าที่ตรวจพบเจอมีมด มีแมงมุมแล้วก็มีพวกตัวแมลง นะครับแล้วก็มีไข่จิ้งจกก็น่าจะมีจิ้งจกเข้าไปด้วย นะฮะ แล้วก็มีพวกหยักหญ้าเต็มเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เครื่องช็อตนะ มีตัวแมลงเข้าไปช็อตทำให้ วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันมีตัวแมลงเข้าไปเนี่ยทำให้เกิดการช็อตลัดวงจร ทำให้ MOSFET ช็อตนะครับ ก็ ลูกค้าใช้งานต้องหมั่น ตรวจเช็คนะครับถอดออกมาทำความสะอาด ปัดฝุ่นเป่าฝุ่น บ่อยๆหน่อยนึงนะครับสัก เดือน2เดือนครั้งก็ยังดีเนาะ ไม่งั้นถ้าเราใช้ไม่ดูแล ตัวแมลงพวกนี้มันเข้าไปทำให้ เครื่องเกิดการเสียหายนะครับเกิดการช็อตเสียหายได้เราก็จะต้องเสียค่าซ่อมอยู่เรื่อยๆเนาะถ้าเราใช้แล้วไม่ดูแล โอเคก็ นะครับอุปกรณ์ที่ช็อตนะเปลี่ยน MOSFET เป็นอุปกรณ์ตัวที่เสียหายตัวเครื่องตอนนี้กลับมาทำงานได้ปกตินะครับ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับในหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ